ผมชื่อพี ผมเป็นคนชอบเที่ยว แต่อย่าเพิ่งนึกว่าผมเป็นคนชอบไปปาร์ตี้สังสรรค์นะ เรื่องแบบนั้นน่ะ มันน่าเบื่อเกินไปสำหรับผม จริงๆแล้วผมชอบออกไปเที่ยวตามชนบท ออกไปเปิดโลก เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เขาอยู่กันยังไง ทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง จนมาถึงวันนี้ ผมได้มาที่ชุมชนศาลาแดงเหนือ ตั้งแต่ตอนแรกที่ผมเข้ามา ผมก็เกิดความสงสัยว่าเขาห้อยอะไรกันหน้าบ้าน ในขณะที่ผมเดินถ่ายรูป จึงได้พบกับป้าคนหนึ่ง และที่สำคัญ ผมเห็นป้านั่งอยู่ใกล้กับสิ่งที่ผมกำลังสงสัยอยู่พอดี
ป้าสวัสดีครับ
ผมจึงเดินเข้าไปถามป้า
อันนี้คืออะไรเหรอครับ
ป้าบอกกับผมว่า สิ่งที่ผมสงสัยอยู่มีชื่อเรียกว่าหางหงส์ มันเป็นสัญลักษณ์ของชาวมอญ ซึ่งคนที่นี่ส่วนใหญ่มีเชื้อสายมอญ เขาจะแขวนกันเพื่อให้นึกถึงบ้านเกิด เดิมที ชาวมอญอพยพมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง มันจึงเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาเป็นยุคสมัยจนถึงปัจจุบัน ผมคิดว่าสิ่งเล็กๆที่บางคนมองข้ามมันไปสิ่งนี้ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเรามาก หากลองสังเกตก็จะพบเห็นได้ตามบ้านทั่วไป ไม่แน่ที่ข้างบ้านของคุณก็อาจจะมีหางหงส์แขวนอยู่ก็เป็นได้ แต่อยู่ที่ว่าคุณมองข้ามมันไปหรือเปล่า ให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กน้อยที่เป็นความรู้รอบตัวของเราหรือไม่ นี่แหละ เป็นสิ่งที่ผมได้จากการออกไปเที่ยวในแบบของผม ของคุณล่ะเป็นแบบไหน มีมุมมองอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นหรือเปล่า ส่วนตัวผม ต้องขอตัวออกไปซึมซับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ก่อน สวัสดีครับ
ที่เจดีย์อะไรสร้างไว้ที่อยู่ในพม่านะคนมอญนั้นเลยสร้างไว้แล้วพม่ามาตีทัพแบบคล้ายๆว่าจะมาแย่งประเทศอ่ะยึดประเทศมอญแล้วก็มอญก็อพยพหนีเขตชายแดนตอนหลังก็ได้เข้ามาในเมืองไทยนี่สมัยรัชกาลที่สอง